เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota Altis ครับปี 2010 ครับคันนี้ราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกมากๆเลยครับ ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเหยียบ 200,000 ครับไม่ได้ราคานี้แน่นอน ถูกๆคุ้มๆครับเอาไปขี่กันหล่อๆนะครับ คันนี้ก็เครื่องดีนะครับ วิ่งได้ปกติไม่มีปัญหาครับ 79,000 บาทเท่านั้นครับ เครื่องดูโอ 1.6 นะครับ เกียร์ธรรมดา 7 สปีด ไม่หลุดไม่หอน น้ำมันล้วนๆนะครับ แอร์เย็น สีสวย กระจกขึ้นลงครบทุกบาน ช่วงล่างใช้ได้นะครับ รถพร้อมใช้พร้อมโอนเลยนะครับ เล่มเอกสารครบ เบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนวิ่งแท็กซี่นี่เขาหุ้มหนังไว้นะครับ ข้างในนี่เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะ สภาพยังใหม่ หุ้มไว้ตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้ 7 สปีดนะครับ เดินหน้า 6 ถอยหลัง 1 ครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เป็นเครื่องดูโอนะครับ สวยๆครับ หล่อๆ 79,000 บาท ปี 2010 ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ